สวัสดีเพื่อนนะครับวันนี้อยู่กับผมไทเกอร์แล้วก็มาอยู่กันในหน้าจอเดสก์ท็อปของผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ ใช้งานหูฟังหรือว่าไมโครโฟนแล้วมีปัญหานะครับยิ่งแล้วกันนะก็คือผู้ที่ใช้งาน ในผู้ที่ใช้ไมโครโฟนหรือว่าหูฟังนี้เป็นหลักแล้วแบบ มีอาการ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์เสียไม่ว่าจะเป็นการอัดเกมหรือคุยกับเพื่อนหรือว่าอ่านหน้าจอนะครับแล้วเราเกิดอารมณ์เสียนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ทำให้ท่านอารมณ์เสียหัวร้อนนะครับ อันดับแรกเลยครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของไมโครโฟนนะครับ เราพูดไปแล้วเพื่อนแม่งได้ยินเสียงน้อยหรือว่าเสียงตึ๊ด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  ให้เรามาเลือกเราคลิกขวาที่รูปลำโพงด้านล่างขวานะครับแล้วมาที่ Sound หรือ Recording Device หรือว่า Playback Device นะครับเอามาอันไหนเนี่ย ทำไมเสียงหายวะ ช่างมันเถอะโอเค ไม่ใช่มันหายเรามาดูที่ไมโครโฟนนะครับเรามาเลือกไมโครโฟนหลักของเรานะครับซึ่งของผมมีไมโครโฟน2ตัวผมจะเป็นไมโครโฟนแยกหนึ่งแล้วก็ไมโครโฟนที่ติดมาของฟังอีกหนึ่งนะครับโอเคมาดูไมโครโฟนแยกของผมนะครับ แล้วเราไมโครโฟนที่เราจะใช้งานนั่นแหละครับ ไมโครโฟนที่เราใช้งานนะครับเรามาดูมาติ๊กที่มาที่ listen นะครับเรามาที่ listen to this device นะครับโอเค แล้วเรามา ฟังเสียงของตัวเองดูนะครับว่าเสียงฟังเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าโอเคเปล่า เบาไหมดังไหมก็มาที่ levels นะครับแล้วก็มาที่ปรับ ระดับไมโครโฟนนะครับจะพูดเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็มาที่ ข้อที่4ครับ adjustment นะครับ มาติ๊ก noise กับ acoustic echo นะครับติ๊กถูกนะครับแน่นอนให้ติ๊กถูกคือมันจะตัดเสียง noise ออกไปแล้วก็ acoustic echo ออกไป นะครับติ๊กไป advanced นี้จะพูดถึง เขาเรียกว่าไง ระดับอะว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับก็เลือกตามอัธยาศัยเลยเลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคอมแรงหรือว่าใช้งานหนักก็เขาก็คงจะเลือกอย่างที่เขาเลือกเป็นนะครับก็คือ Stereo Quality นะครับ โอเคส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของหูฟังกันบ้างนะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของหูฟังกันบ้างนะครับว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเราเสียบแล้วมันได้ยินเสียงเป็นไรวะ เช็คอาการเบื้องต้นก็ไม่ต่างกันครับก็คือคลิกขวานะครับมาที่ Open Volume นะครับ Mixer นะครับ แล้วมาดูที่ มันก็โอเคเปล่าแล้วก็ถอดเสียบใหม่ดูเสียบดูใหม่มั่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ปรับตรงนี้ต้นยังไม่ได้ยินอีกก็ มาที่เหมือนเดิมครับ อันใดหนึ่งใน3อันนะครับแล้วมาที่ Playback นะครับ นี่ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับมันจะเป็น สาย HDMI นะครับซึ่ง HDMI นี้จะนำภาพแล้วก็นำเสียงนะครับแต่เราไม่มี HDMI นะครับเราเป็นแค่ อุปกรณ์พื้นๆนะครับ มาที่ speaker ที่เราจะใช้งานนะครับกด copy เข้าไปแล้วมาดู level นะครับว่ามันดังสุดไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มันดังสุดไหมไมโครโฟนไม่ต้องไม่ยุ่งนะครับ แล้วก็มาปรับให้มันดังที่สุดนะครับ ไว้ดังตามความต้องการของเรา ส่วน enhancement นั่นก็จะเป็นคล้ายๆกับของไมโครโฟนครับ แต่ตอนนี้จะเป็นของหูฟังครับก็จะตัดเสียงเบส ไม่ใช่ตัดเสียงเบสดิคือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับทำให้หูฟังเนี่ยมันโอเคเสียงที่เราได้รับมันตรงกับตามที่เราต้องการหรือเปล่าครับ แล้วก็ Advanced นี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับกับไมโครโฟนว่าเราจะระดับไหนจะมีแค่ CD กับ DVD แต่ผมขอไม่เปิดครับเดี๋ยวโปรแกรมมันเด้ง แล้วก็มาลอง test ฟังเสียงดู นะครับ นี่ก็ผ่านไป หลังจากที่เราปรับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเรามาดูโปรแกรมที่เราใช้ ยกโปรแกรมตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือ Talk Talk นะครับ Talk Talk ก็คือมาดูที่ อุปกรณ์เสียงนะครับ อุปกรณ์เสียง คือตอนนี้ เราก็จะได้ ใช้ประจำอยู่แล้ว ก็คือมาดูว่าเรามีไมโครโฟนกี่ตัวครับก็คือของผมเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่2ตัวจะเป็น USB นะครับ แล้วก็เป็น Realtek นะครับ แต่มันขึ้น4ตัว แต่นี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาใช้ดูว่าทำไม ไมโครโฟนมันดีเปล่า ถ้าไม่ดีก็ลองเปลี่ยนตัวนะครับ ซึ่ง เราเปลี่ยนสมมติเราเปลี่ยนที่ต้องการแล้วปุ๊บเราฟังดูดีไหมเพิ่มเสียงปรับเสียงอะไรให้ดู เพื่อที่จะไม่ให้คนที่อยู่ในห้องเราอะฟังแล้วมันรำคาญนะครับจะได้ไม่ต้องมีเสียงเล่นเกมอยู่อะไรพวกนี้ เสียงมันนี่มันขัดเพื่อนนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราข้ามไปนะครับ พูดอย่างเงี้ยลองมาอาจจะมาเล่นบันทึกแล้วเล่นเสียงนะครับฟังแล้วมันขาดอะไรวะ ต้องใช้อะไรวะนะครับโอเคข้ามคำสั่งซอฟไปนะครับ แล้วเรามาดู อันนี้เป็นหลังจากที่สื่อสารแต่เป็นโปรแกรมสื่อสารครับ ก็จะ Skype เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ แต่แล้วเราจะมาพูดเกี่ยวกับโปรแกรมอัดวิดีโอกันบ้างนะครับ ของผมก็จะมีเป็น Xplit Caster Game Caster นะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็น ค้างโอเคหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ให้เรามาที่ setting ครับสำหรับโปรแกรมทุกโปรแกรมซอฟต์แวร์ทุกโปรแกรมให้เรามาที่ setting นะครับเรามาเลือกที่ device นะครับ ถ้าเป็น ตัวนะ แล้วเรามาเลือกว่าเราจะใช้ไมโครโฟนตัวไหนนะครับ มี default มี none ไม่ none คือไม่ใช้ default คือค่าเริ่มต้นนะครับ หรือว่าจะเลือกต่างหาก ครับเลือกมาปุ๊บ เลือกสมมติ เลือกมาอันใดหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็ ติ๊กนะครับ กดกาออก แล้วเราลองไป ฟังนะครับไปอัดวิดีโอมาแล้วก็ไปเล่นดูนะครับ อัดวิดีโอมาเล่นดู ว่าเสียงมันเป็นไง แล้วทีนี้เรามาดู เป็นเรื่องของ โปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือ GeForce Experience นะครับ เป็นโปรแกรม สำหรับ คนที่ใช้การ์ดค่ายเขียวนะครับผม โอเค เรามาดูที่ ที่มันดูที่ไหนวะ โอเค เรามาดูที่หน้าจอของ GeForce Experience นะครับ แล้วเรามาดูที่การตั้งค่าไมโครโฟน ครับเป็น Always On นะครับ แล้วมาที่ Customize นะครับ แล้วมาดูเลือกไมโครโฟนที่เราต้องการใช้ อันนี้จะมี 3 ตัวก็เลือกมาเลยหนึ่ง แต่สำหรับผู้ชมที่ดูอยู่ก็อาจจะมีตัว 2 ตัวนะครับ ก็เลือกแล้วเรามาใช้ปุ๊บ มาตั้งค่าเสียงนะครับ ว่าให้ไมค์มันดังเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดมันปรับ100ก็ boost ได้ หรือ boost ไม่ได้ก็วางไป ให้เสียงมันเบาดังอะว่าง่ายๆแล้วเราก็กด save ปุ๊บ โอเค พร้อมเปล่า พร้อมเล่นเปล่า พร้อมอัดเปล่าก็อัดแล้วก็ใช้งาน <coughs> นะครับ แล้วก็ เบื้องต้นก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ ปรับแก้ไขนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้วิธีหนึ่งก็คือถ้ามีเวลาหน่อยนะครับ ก็คือใช้โปรแกรมเสริมนะครับ อาจจะเป็น WebPad Sound Edition นะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นโปรแกรมAudio Studio นะครับ ที่อยู่ใน Steam ซึ่งราคาค่อนข้างสูงกันนะครับ แต่คุณภาพเนี่ย การันตีได้เลยครับเพราะ Sony เขาเป็นคนทำมาให้นะครับ ซึ่งมันจะอาจจะบางครั้งอาจจะอยู่ในแพ็กเกจของ Movie Studio กับ อะไรอีกอันหนึ่งนะ Music Studio ผมไม่แน่ใจ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงโปรแกรมเขาดีนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปตอบให้ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค อันนี้ก็ ลองไปใช้งานดูนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยังไง เดี๋ยว คอมเมนต์มาตอบให้นะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์ เป็นคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป โอเค สวัสดีครับ ครับ